เออเออหนักเหมือนกันเลยเออเออหนักเหมือนกันหนักเหมือนกันเลยมาเลย
โอ้ย
หนักเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงไปก่อน
ใครอยากดูปีเตอร์เดนแมนต่อยบ้างครับผมขอเสียงหน่อย
เอาวะ
ไหนขอเสียงให้ปีเตอร์เดนแมนหน่อยสิครับ มา
เอาละมุมน้ำเงิน ชาบาเบอร์
ขอเสียงหน่อยแล้
เด็กทีมเด็กทีม
ว โอ้ยมีเพลงเปิดตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเป็นเพลงอะไรครับผม นิดหน่อยนิดหน่อย
เอาละนะครับผมส่วนมุมแดงของเรา
รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว
รู้จักชื่อเสียงเรียงนามมันอยู่แล้วนักสู้กระดูกเหล็ก ปีเตอร์เดนแม
ปีเตอร์ เดนแมน
น
ขอเสียงหน่อยครับ
เฮ้ยทำไมพวกคุณไม่เชียร์เด็กแข่งกันนะฮะ ฮะ คนนี้ครับหลายคนบอกว่าเป็นฝาแฝดผมนะผมก็
อันนี้นะครับผมต้องขอรีวิวก่อนนะครับขอสัมภาษณ์ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับมุมน้ำเงิน
มามามา
อ่าเรารู้สึกยังไงบ้างสำหรับไฟนี้เราเนี่ยเป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะ
ตื่นเต้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอาชีพอะไรนะ
ช่างตัดผมครับ
พรุ่งนี้มึงปิดขายอะไรบ้าง เต็งร้านยัง ยัง
เฮ้ยอย่าคุณอย่าไปพูดอย่างนั้นสิครับเอาละเอาละขอบคุณมากครับ เราถามที่มุมแดงกันบ้างขอความรู้สึกของมุมแดงหน่อยครับผมในไฟนี้
กำแพงเพชรครับผมขออย่างหนึ่งได้ไหมครับ ขอเสียงดังให้กับพี่ชาบาร์เบอร์หน่อยครับ
เอาล่ะมาเริ่มครับ
แล้วแล้วรอบนี้รอบนี้รอบนี้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมีอะไรมาให้ด้วย นะผมมานี่มานี่คุณตาคุณตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกันด้วย
เอาวะ เดี๋ยวถ้าผมได้สองเรือนเนี่ยผมกลับบ้านได้เลยนะครึ่งแสน
โอเคครับนี่มีใครเห็นที่ข้อมือปะ สวยปะ
ครึ่งแสนแล้วนะเนี่ย
สวยไหมนาฬิกาสวยปะ
จะกลับบ้านแล้วสวยสวย
สวยครับ
เดี๋ยววันนี้ครับถ้าเขายืนครบห้าทีนะผมจะให้นาฬิกาแบรนด์ไว้นะผมให้เขาไปมูลค่าสองหมื่น
จริงจริงไหม จริงไหม
จริง
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้
นี่เนี่ย ดูดิมีให้เลือกสองสี
มูลค่าเท่าไหร่นะ
ขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตโชว์หน่อย
ราคาเท่าไหร่นะ
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาท
นี่นะครับผม
ถ้าไม่โดนน้องอ่ะเอาไปเลย
มูลค่าสองหมื่นบาท นะครับผม
ถ้าไม่โดนน้องนะเอาไปเลย
เอามาล่อหรือเปล่า
ถามผมก่อนผมอาจจะโดนน็อกก็ได้เนี่ย
ถ้าโดนน็อกปุ๊บผมก็ ถ้าโดนน็อกปุ๊บผมกลับบ้านแล้วฮะ
เดี๋ยวนะถ้าน้องปีเตอร์เดนแมนได้รับไปเลยสองเรือนดีไหม
กลับบ้านแล้ว
อย่างนี้แสนนึงนี่
โอ้โห
โอเค
มามามา
enjoy ครับผม
มีความหวังมีความหวังเอางี้ดีกว่า
เวลาพร้อมไหมครับอันนี้กติกาเลยครับ คนไทยนะโอเค เวลาพร้อมห้าทีนะ
มวยไทยนะครับผม
ชก
เออเออหนักเหมือนกันเลยเออเออหนักเหมือนกันหนักเหมือนกันเลยมาเลย
โอ้ย
หนักเหมือนกันเลยยอดที่ไหนอ่ะ
โอ้ย เดินหน้าเต็มกำลัง
ยอดที่ไหนอ่ะ
เดินหน้าเต็มกำลังมีของมีของสู้
เออ เออไม่หมูเลยไม่หมูเลย
โอ้ยแทงมาถึงหน้า
ไม่หมู
โอ้ยเฮ้ยแทงไปที
ออกออกไอ้หนุ่มมึงออก
โอ้
เฮ้ย
ยอุ้ย
มาเลย เอาคนยกนาฬิกานาฬิกาปัดออกปัดออกนาฬิกามึงแบ่งกูคนละครึ่งกันนะ
หมัดอย่างหนัก อุ้ย เอาให้ครบยกโอ้ย
เออ กันดีๆกันดีๆเอาหน่อยนาฬิกาไว้สองหมื่น
โอ้ ยเจ้ายางต่อย หนักทุกดอก
สองหมื่น สองหมื่น
เริ่มเปลี่ยนใจหรือยัง
ต่อยกับใจเออ
ยังอยากได้อยู่ไหม
นาฬิกาเร็วเอานะนาฬิกา
สองหมื่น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 
สองหมื่นกำแพงเพชรกำแพงเพชรคุณแค่นี้
ขอเสียงหน่อยเร็วกำแพงเพชรเอาหน่อย
กำแพงเพชร
เอาเชียร์พี่เขาหน่อยทุกคนเชียร์พี่เขาหน่อย
กันหน่อยเร็ว
เฮ้ยกำแพงเพชร
กำแพงเพชร กำแพงเพชร
เอาเร็ว
เอ้ย เอ้ย กันดีๆบอกดีๆ
เป็นดาราที่ซ้อมมวยนิดหน่อย
กองเชียร์ถึงกับร้องอุ้ย อ่า
แล้วใกล้หมดเวลาแล้วใกล้หมดเวลาแล้ว
โอ้ยเอาแขนขึ้น
หมดเวลาแล้ว
แขนหน่อย
โอ้โหเยี่ยสองหมื่นเลยด้วย
แพทย์สนามครับขอแรงแพทย์สนามหน่อยครับผมเข้าเลย
เอ๊ะ
แพ้สนามแพ้สนามครับผม
พอนะครับผมขอยกนะครับ
เออเข้าเลยครับผมเปครับเป
โอเค
วีลแชร์ก็ได้
ยกขึ้น
สายเป
แพ้สนามแพ้สนามครับผมรบกวนด้วย
สายเป
เรา
ครับ
สายเปมาหน่อยแพทย์สนามสายเป
เราจะไม่ให้ลุกขึ้นมาต่อนะฮะถ้าลุกขึ้นมาต่อพรุ่งนี้ต้องเซ็งร้านตัดผมแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ
อุ้ย ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพี่ชาบาร์เบอร์หน่อยครับ
นะฮะเป็นคนแรกนะ
แล้วบอก ยืนได้นานนะ
ที่ โอเคนะครับ
แบบแบบแบบนี้ให้นะครับ
เดี๋ยวระหว่างนะครับผมดูงานนะครับเดี๋ยว
ถอยออกก่อนพี่ถอยออกก่อน พี่ครับ
ชมน่าสนใจกันสักครู่นะครับสิ่งที่น่าสนใจตอนนี้นะครับกุญแจรถ
พี่พี่ถอยออกก่อนพี่อย่าเพิ่งมุง ให้ให้พี่เขาหายใจก่อน
Honda Wave นะครับผมนะมีพวงกุญแจสีเหลืองนะครับผม
ถอยถอยออกก่อนพี่ให้อย่าพี่เขาหายใจก่อน
มีกาดนะครับผมป้องกันตัวกันให้ดี
เย้ โอเค ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
เดี๋ยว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 คุณตาคุณตาคุณตามานี่มานี่
อ่า
อันนี้กรณีพิเศษนะผม
อยู่ก่อน
อันนี้ผมถือว่าใจสู้มากเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ไม่ต้องยืนครบผมก็ให้นะผม
ปีเตอร์
โอ้ย
มีเรื่อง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 
โอ้ย โอ้ ได้ไปเลย
พี่ปีเตอร์
สีไหน
ช่วยเตะมาที่หน้าผมดิ
สีนี้โอเคครับผมถ่ายรูปหน่อยรูปหน่อยเร็ว
อะไรรูปก่อนไหนรูปก่อนโอ้โห
โอ้ยพี่เขาบอกว่ากูคุ้มไหมเนี่ย
โอ้ย
เออประชาสัมพันธ์นะครับผมพรุ่งนี้ร้านตัดผมชาบาร์เบอร์ปิดให้บริการ
สุดยอดครับสุดยอดครับผม
อ่าเดี๋ยวรบกวนคุณปีเตอร์ยืนอีกประมาณนาทีหนึ่งรบกวนช้อนมาที่ตรงตรงปลายคางผมได้เลยครับ จัดมา ขอบคุณเอาเอาขอให้ความรู้สึกกับนี่หน่อย
ครับก็ขอบคุณชาบาร์เบอร์มากๆเลยนะครับเขาเก่งมากๆเอาต้นยกผมนี่ตกใจนะครับกดดันมาขนาดนี้ครับแต่จริงๆอย่างที่ประทับใจกับงานนี้มากครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจริงๆนะครับเพราะว่าสนับสนุนให้เยาวชนนะครับได้มีพื้นที่นะครับเอาความสามารถนะครับผมมาใช้นะแทนที่เราจะไปมีเรื่องข้างถนนหรือยังไงครับขอให้ดูพี่ๆทุกคนเป็นแบบอย่างนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่กำแพงเพชรอีกครั้งแล้วก็ขอขอบคุณวัยรุ่นกำแพงเพชรด้วยนะครับ
มีมีใครอยากเจอพี่ปีเตอร์ไหม
ผมพอแล้วพอแล้ว
ผมก็ไม่เอาแล้ว
ขอ
ไม่มีใครกล้าแล้วเนี่ย
จริงผมเนี่ยถูกมอบหมายมาให้เป็นพิธีกรนะครับไม่รู้ว่าต้องชกเป็นอย่างไรนะครับฉะนั้นอย่าหมั่นไส้อย่าต่อยผมเลยครับ
บอกว่ากูไม่อยากเหนื่อยงานหน้าแล้วกูเตะขู่ก่อนเลย
แล้วขอขอบคุณนาฬิกาไวส์นะครับผมที่ช่วยสปอนเซอร์ก็สนับสนุนสำหรับคนที่เตรียมตัวมาแล้วก็ใจกล้านะครับขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับมาสิครับ
เอาละให้ทางทีมงานเตรียมนักชกขอตามคู่สี่ต่อสี่หน่อย
เอาวะ